วันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาแค่1นะครับแล้วก็หลุดไปถึง2ตัวเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ตามหน้าช่องไปด้วยละกันนะครับว่าแนวทางที่วางไว้ในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่วางไว้3ตัวนะครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้ม3ที่วางไว้อีก1ชุดครับก็ต้องบอกว่ายังมาครบเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์ก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันครับรับรองว่าเต็มระบบแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับอีก3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างด้านวอล์ฟบวกครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านโฮสไตน์คีนครับเจ้าบ้านวอล์ฟบวกครับผลงานช่วงนี้นะครับ5เกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้แค่2เกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึง3เกมเลยนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกแพ้กันด้านบาเยิร์นมิวนิกมา3-2เลยส่วนหน้าทีมเยือนอย่างโฮสไตน์คีนครับผลงาน5เกมล่าสุดนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้2เกมเช่นกันครับแล้วก็หลุดแพ้ไป3เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านแพ้กันด้านฮอฟเฟนไฮมาถึง3-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกมองที่เจ้าบ้านอย่างด้านวอล์ฟบวกได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head แล้วครับเหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเพราะว่าเจอกันมาเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับแล้วนี่ครับวอล์ฟบวกครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับและเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาครับทำได้ค่อนข้างดีครับก็3เกมล่าสุดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยครับนับเฉพาะในบ้านนะครับแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าโฮสไตน์คีนครับรับบทมาเป็นเกมเยือนครับก็เกมเยือนพวกเขาเนี่ยก็ยังมีหลุดมีรั่วอยู่บ้างนะครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดทางด้านวบวกครับเป็นต่อแค่1ช่วงตัวไหลไป1ช่วงตัวปอปานะครับถ้ามองจากกระแสแล้ว head to head ที่เจอกันมาแล้วครับบอลบ้านใครบ้านมันแบบนี้ครับผมยังเชื่อว่าบวกวันนี้ครับมีให้แน่นอน1ประตูครับไปลุ้นประตูที่2ได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่วบวกได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างด้านโตริโน่ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านกายาลีครับโตริโน่เจ้าบ้านครับผลงาน5เกมล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไป1เกมครับแล้วก็เสมอไปถึง4เกมเลยนะครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอทั้งส่วนมากครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอด้านฟิออเรนติน่ามา1-1เลยส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างด้านกายาลีครับผลงาน5เกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้2เกมครับแล้วก็เสมอไป1หลุดแพ้ไป2ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะด้านเลเช่มาถึง4-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างด้านไกรยาลี่ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเจอกันทีไรครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอส่วนมากครับและเจอกันมาเกมล่าสุดนะครับในปี 2024 ก็จบเสมอกันไป1-1เลยนะครับแล้วนะครับกายาลี่ครับอาจจะรับบทในเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นและฟอร์มตอนนี้ครับผมยังมองว่ากายาลี่ครับวันนี้ดูเหนือกว่าด้านโตริโนแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงเนี่ยเปิดให้ด้านเจ้าบ้านอย่างโตริโนครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าบอลคู่นี้มันมีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ครับผมเชื่อว่ากายาลี่ครับเต็มที่ก็อาจจะจบเสมอดีไม่ดีนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับบุกมาเก็บ3แต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ให้เลือกลองไปที่ไกรยาลี่ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลาลิก้าสเปนนะครับคู่ระหว่างด้านลาพัตมาสครับวันนี้จะเปิดบ้านพบ ส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลาลีกาสเปนนะครับคู่ระหว่างด้านลาพัดมาสครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านโอซาซูน่าครับลาพัดมาสเจ้าบ้านครับผลงาน 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้แค่ 1 เกมครับแพ้ไป 3 เสมอไป 1 ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็บุกไปแพ้กันทางด้านเรอัลมาดริดมาถึง 4-1 เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าครับผลงาน 5 เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะได้ 1 เกมครับเสมอไป 2 หลุดแพ้ไป 2 ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงกลางๆครับด้านล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะด้านลาโยบาเยกาโนมา2-1 เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่ทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ครับอาจจะรับบอลปีเกมเย็นก็จริงครับแต่ว่าบอลคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head แล้วครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางนะครับเพราะว่าเจอกันมา 3 เกมล่าสุดนะครับเป็นฝ่ายที่โอซาซูน่าครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 2 เกมครับแล้วก็เสมอ 1 ครับและเจอกันเกมล่าสุดครับในปี 2024 เนี่ยก็เป็นฝ่ายด้านโอซาซูน่าครับเปิดบ้านชนะไปได้นะครับถึง2-1 เลยแล้ววันนี้ครับรับบทมาเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าวันนี้ไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับวันนี้ต้องบอกว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงอย่างแน่นอนครับกับกำแพงที่เปิดมาวันนี้ครับให้ทางด้านลาพัดมาครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาไหลไปครึ่งช่วงตัวนะครับก็ต้องบอกเลยว่ากระแสแบบนี้ครับเอ็นเอียงมาทางด้านโอซาซูน่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับขอแค่ผลเสมอวันนี้โอซาซูน่าก็น่าจะยิ้มได้แล้วครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่โอซาซูน่าได้เลยสรุป 3 ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปทางด้านวบบวกกายาลี่แล้วก็โอซาซูน่าครับจัดให้ 3 คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่รักทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่เราเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวในการดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเฟรมมิดฟิลด์ชื่อนี้เสียไม่ได้แน่นอนครับ